สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับวันนี้เดินทางครับตอนนี้อยู่หน้าบ้านแม่ใบครับผมครับบ่ได้มาหาแม่เพิ่นโดนแล้วเนาะครับพี่น้องครับเอาครับเข้าไปชมไปฟังนำกันครับว่างวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ใบเพิ่นฝันบ่พี่น้องครับหรือแม่เพิ่นจุดธูปนะครับเนาะได้ตัวใดเอาจังเข้าไปฟังนำกันไปสวัสดีแม่นำกันครับท่านผู้ชมครับ บ่ได้มาหาแม่เพิ่นโดนแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดมาถึงหน้าบ้านแม่ใบฝันแม่นแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็บ่ได้มาหาแม่เพิ่นโดน เอาแม่เพิ่นอยู่พอดี เอาแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ คิดฮอดคิดถึงเนาะแม่ <laughs> บ่ได้ก็มามา
โดนแล้วมันมาถือก็เลยจอด
โดน โดนแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาเลขธูปมันเขาอยู่ยายก็บ่ซื้อดอกพัก
กับ เลขทูป โอ้แต่ว่าจุดยุนบ่แม่
จุดอยู่จุดให้ประจำ
จุดยุนบ่ครับผม
มันหันมันก็เข้าอยู่ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดเนาะซื้อแต่แปดเจ็ด
จุดได้ศูนย์แปดเจ็ดติแม่
เออวังหัน้
โอ กะเข้าศูนย์แปดได้ละแม่
อันนั้นละบัดมันได้มาได้อัน
จุดไม่อีกบ่แม่
นี่มาจุดไม้บัดมาจุดไม้ได้หกห้าเก้า
อ่า โอ้ จุดไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม
จุดวางมือวันพระ
อ่า ครับผมก็แวะมาหาบ่าวเฒ่าก็แวะมาหาแม่เพิ่นหลายหลายงวดอยู่แม่เพิ่นว่าพักก่อนเด้อบ่าวเฒ่าเนาะครับเนาะครับแม่เพิ่นว่าพักให้มันแม่นๆให้คิวๆก่อน
งวดงวดยายฝันนั่นฝันได้
ครับ
ได้หกสามคักคักขึ้นไปเขาเอิ้นว่ามามามากินลาบงัวบ่
อ่า ครับ
บ้านนี้แล้วขึ้นไปยายก็เลยซื้อแต่หกสามมันมาดันหกสี่เห็นบ่
อ่า ขึ้นไปเป็นหกสี่เนาะแม่ใบเนาะแม่
แม่น โอ้
งวดนั้นอืม
ย มันมันบ่คิดว่าเลขมันขึ้นเพราะว่าเขาเอิ้นขึ้นไปกินทั้งเฮียนบ่บ่อยู่อยู่ตาราง
ครับ อืม ครับผม
ซื้อแต่หกสาม
อ่า
หกขึ้นหกสี่จ่อย
งวดที่มันมาหกสี่เนาะแม่โอ้ขึ้นมันกับขึ้นไปอีก
แม่น นั่นละเขาเอิ้นแม่มามามาขึ้นมากินลาบงัว
ขึ้นไปอีก อืม
เขาเอิ้นขึ้นมากินลาบงัว
ครับ
ซื้อจะบ่หลายได้หรอก
ครับ
มันว่าหกสี่จ่อย
อ่าเนาะแม่เนาะ
มันสิบ่ถือมันก็ดิ้นแหลดดิ้นแหลด
แม่นเพราะว่า
บันโตจุดธูปได้บ่เอาศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ครับ
ยายไปมักศูนย์เก้าบัด
อื ม
มักแห้งตัวน่ะ
ครับผม
มักศูนย์เก้าแห้งดันมาว่าศูนย์แปดนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
อืม งวดอ่า
แต้ม
งวดที่งวดจุดเมื่อกี้นี่ได้ศูนย์แปดเจ็ดตีแม่
แม่น
โอ้ ครับ
บัดนี้มันมาจุดด้วยได้เอ็นจุดไม้สิน้องหันได้หกนี่
จุดไหม
หกห้าเก้า
งวดนี้จุดแล้วมั้งแม่เอาเบิ่งน้ำกัน
แม่น
จุดเมื่อไหร่ครับผม
จุดวันพระเลย
จุดวันพระวันที่
กินมังหันกินใหญ่น่ะ
วันที่แปดบ่แม่
แม่น
วันที่แปดแม่จุดวันที่แปดครับท่านผู้ชมเอาแม่คนไทยรูปอายุครับงวดนี้
วันที่แปด
นี่ครับ แวะมาเยี่ยมมายามแม่เพิ่นเห็นชัดบ่พี่น้อง แม่เพิ่นว่าได้เลขถูกอยู่เด้อบ่าวเฒ่าเพราะว่างวดที่ผ่านมา
แต่ว่าบ่ได้ฝันงวดผ่านมาฝันอยู่ก็ยังว่า
อืม
วันได้หกสามเขาเอื้นขึ้นไปกินลาบงัวคักอุบาท
อ่า งวดก่อนบ่แม่นบ่แม่ที่หกสามที่ได้
เอองวดพุนละมันออกหกสามมันละ
อ่างวดหกสาม
มันออกหกสี่แต่ว่ายายได้หกสามใช่ไหม
งวด งวดที่มันออกหกสี่มาแม่
แม่นเอาได้หกสาม
ครับ โอ้เห็นชัดแม่
จังว่า คันสิซื้ออีเลยก็ซื้อเฮ็ดหกประตูรถเด้อ
หก หกห้าเก้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
กระตัดเอาเลยเนาะแม่เนาะ
ห้าเก้าหกเก้าหกห้าไปจั่งซั้นล่ะเนาะ
อ่า ก็จะได้สามคู่กลับเอาน้ำเนาะแม่เนาะนี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง แม่เพิ่นว่าจุดงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์แปดเจ็ดติแม่ใบโอ
แม่น้
ครับ
เอาบ่ได้
แต่ว่างวดที่ผ่านมา บ่ได้แวะมาหาแม่เนาะแม่เนาะ
โดนแล้ว
ครับผม
เด็กมาหากันเอาอัน
บ่ได้มาหาครับ
ผู้นึงไปไสล่ะ
เพิ่นอ่า ไปซ่อมโทรศัพท์
บ่
ครับ โทรศัพท์มีปัญหาเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปซ่อมแม่ก็เลยบ่ได้มานำกัน
แต่ว่ายายก็เลยว่าโอ๊ย
ครับ
ก็บ่ฝันล่ะสูเฮ็ดจั่งใด
อ่า
บัดนี้ว่าว่าฝันหรอกก็เลยฝันหน่อยๆพู้นเมียบ้านเก่าพู้น
อ่า ครับ
บ้านบ้านพวกยายอยู่บ้านสะงวยเนาะ
บ้านสังมวย
เออ
ครับผม
ฝันรอดมันมันออก
ครับ
ก็เลยโทรไปถามหลานอีกย้านบ่แน่ใจเลยว่าบ้านเลขที่สูเท่าใดที่บ้านยายอยู่สมัยตะกี้หรือว่า
อ่า ครับ
มันสามสองหรือว่าสองสามนี่ล่ะ
อืม
สามสองหรือสามสอง
คันฝันนี่มันบ่แม่
มันเลยออกรอดมันยายฝันรอดมันมันออกสี่สามสอง
สี่สามสองแต่ว่าเรานี่คือฝันซ้ำนี่ฝันแค่นี้
จำได้ เออเลยฝันซ้ำนี่ว่าเลยโทรไปถามหลานเขาเลยว่ามันที่สามสอง
โอ้ บ้านเลขที่สามสองก็
เท่านั้นล่ะ อันที่ฝันนั่น
คือว่าฝัน คือบ้าน
ฝันยังไงมันออกไหม
บ้านแม่อยู่บ้านสังมวย
แม่น
โอ้บ้านแม่ใบบ้านเก่าบ้านแต่
อืม
ตาเก่าตะกี้อยู่พุ่นแม่นบ่แม่
แม่นพ่อแม่พาอยู่พุ่น
อ๋อจังมันใหญ่ไม่อยู่พี่
แม่น
ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นว่าได้กลับไป
เลยโทรไปถามเขารอดมันมันออก
อืม ครับ
รอบนี้ก็ไปคืองานเขาเฮียนเขาเป็นงานแต่งงานนะ
อืม โอ้ปันเป็นขึ้นมีงานนี่ติแม่
แม่นก็เลย้ว่าลองเบิ่งกันหน้าดอก
โอ ครับผม
บ่ออกแต่มันเดียวเดียวเนาะ
บ่แม่นว่าฝันคือมีงานบ่แม่นเลขธูปเข้าหรือบ่แม่หรือจั่งใด
สามสอง อยากก็ยังว่าฝันรุ่นน่ะนี่ล่ะ
อ่า คือจุดธูปได้แล้วจังฝันแมันบ่แม่
อืม
โอ
บัดนี้
้
มีอีนาอีนาเฮียนโรงเรียนเนี่ยเขาเลยมาถามยายพะนะ
ครับ อืม
บ้านเลขที่เจ้าเท่าใดพะนะเอาก็ถามสั้นไปเลยว่า
ครับ อ่า
ฝันเกี่ยวแม่พะนะคนกินหนังเต็มเฮียนเจ้าอยู่
โอ้ อืม
มีลาบงัวมีหยังพร้อม
ครับ
โอ้ยบ่ออกจะเสียดอกอีหลาบ้านเลขที่หกสองก็เลยว่าที่บอกเขา
หกสอง อืม
อันยายล่ะซื้อเลขตัวใดพะนะ
อ่า
อันยายซื้อสิซื้อเลขธูปนำ
มีคนฝันเกี่ยวกับ
แม่น
อยู่เฮียนแม่ใบ
เขาเลยมาถามเขามาถาม้เฮียนนี่ล่ะ
โอ ครับ
เขาเลยว่าถามบ้านเลขที่เขาอยู่
ว่าคือคือมีงานกิน หยังนี่มันบ่แม่
อืมเขาเลยว่า
แต่ว่าบ้านเลขที่แม่อยู่นี่หกสิบสอง
หกสอง
โอ้
อันนี้
เอาแม่
มันบ่ออกเสียมันไปออกหกสามหกสี่ผลได้เลข
อ่ากะ
งานใดหกสองก็บ่ออกคนนี้
อืม
บ่ออกยากแต่บ้านเลขที่หกสอง
นี่บอกคนอยู่นี่บ่แม่เฮียนตรงใกล้ๆกันนี่บอกเขาจะฟันอ๋ออยู่หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนนี่ล่ะเขามาถาม
ครับผม
เขาขี่รถมาถาม บ้านเลขที่ยายเท่าใดเถอะนะเขาถาม
ครับแต่ว่าแม่มักก็คือแม่มักเลขทูบนี่มันบ่
แม่น
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เนาะครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็ฝันอยู่ครับพี่น้องฝันว่าได้กลับไปเฮียนแต่สมัยแม่เพิ่นอยู่แตะกี้นี่ครับอันนี้เลขทูบแม่เพิ่นจุดวันศีล เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นว่าเข้าเพิ่นได้ศูนย์แปดเจ็ดที่แม่ ไล่ลงมาอันบ่แม่หกหกห้าเก้าเนี่ย
หกห้าเก้าไล่เอาหกขึ้นก็เป็นไล่เก้าห้า
อ่า
ห้าหกเนาะ
อ่า ไล่ขึ้นหรือไล่ลงแม่
ยายไล่ลงแล้วบางหันมันเป็น
ไล่ลงหกหาเก้า
มันเป็นศูนย์ก่อนบางหันน่ะ
อ่าศูนย์อยู่บน
มันเลยเออ
อ่า
ศูนย์แปดเจ็ดนั่นสิแม่
โอ้เขาก็ต้องไล่ลงมาจากบน
บานนี้เอาไล่ทั้งใจนั่นนี่เจ็ดแปดศูนย์เป็นสิแม่
ครับอืม
อันนี้เอาบ่ไล่ บ่เอาเอาแต่เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็มักนั่นสิแม่
ครับ อ่าจังว่า
มันก็เลยออก
แวะมาหาแม่กันนะก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามอยู่แม่ว่าลองไปถามแม่ใบเพิ่นเนี่ยเพิ่นฝันบ่เลยแม่เพิ่นจุดธูป
ก็บ่อยากบอกนะยันเขาเจ้าเสียเงิน
หยุดไปหลายงวด หยุดไปหลายงวดอยู่เนาะแม่เนาะหยุดไปหลายงวดอยู่ครับท่านผู้ชม
โอ้ยโดนอยู่ ว่าอีหยังเป็นสิบงวด
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ครับพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าความฝันแม่เพิ่นก็คือว่าฝันบ่หลายแต่ว่าฝันได้เกี่ยวกับ
แม่น
ไปกลับไปบ้านเก่าติแม่
อย่าว่าเรียกตัวเก่าเด้อเขาเลยว่าจั่งซี้บ่เอาสู้อย่าว่าไปหลายก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อ่า อ่าว่าไปหลายก็จะหลายตัวนะแม่งวดคันเป็นตัวเก่าจะศูนย์แปดศูนย์เจ็ดตัวแม่ได้ศูนย์แปดเจ็ด
แม่น <laughs> ไอ้สิมอแต่ตัวเก่านี่บ่ติ
อ่า ครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้และก็แม่เพิ่นว่ามีคนฝันฝันเกี่ยวกับเฮียนแม่เพิ่นว่ามีงานหยัง
เออ ว่าคนเป็นงานนี้เฮือนเจ้านี่ล่ะคนกินอยู่หั่นเต็มอยู่ว่าซั่นเด้เขาว่า
อ่า ครับ อ่า บ้านเลขที่แม่คือหกสอง
อืม
เลขฝันก็จะ
ว่ามันสิออกตัวใดก็เลยว่า
เลขฝันก็จะให้สองคู่นะแม่เนาะเลขฝันเนาะ
บ่ถือโดนแล้วเนาะ แม่นสองคู่
อ่าครับท่านผู้ชม
สามสองสองสามก็กลับไปจังซี่ล่ะ
อ่ากลับเอาแต่บ้านเลขที่แม่
อันนี้แล้วแล้วแต่คนสิซื้อเด้ฮะ
แม่บ้านเลขที่สามสองหรือสองสาม
บ้านเลขที่เขาสามสอง
สามสองอ่ะให้เพิ่นกลับเอาครับหกสองนะแม่เนาะ
แม่น แม่น
เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ครับ
บ้านเลขที่เฮีย
เอาแคปหน้าจอแม่เดี๋ยวผมเบิ่งไอ้เลขถูกไปนำนี่นะครับเนาะครับ งวดที่แล้วแม่เพิ่นว่าได้ศูนย์แปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมงวดนี้เลขถูกแม่เพิ่นว่า หกห้าเก้านะครับเนาะแม่เพิ่นว่าตัดเอาก็จะได้หกห้าหกเก้าห้าเก้ากลับน้ำเด้อเลขฝันครับตามที่แม่เพิ่นว่านะครับเนาะฝันว่าแม่เพิ่นได้ไปบ้านหลังเก่าของเพิ่นบ้านเลขที่สามสิบสองอันนี้หกสองเป็นคนฝันเห็นอยู่บ้านแม่ใบนะครับเนาะบ้านเลขที่แม่ใบอยู่นี่หกสิบสองครับเพิ่นว่าคือมีการมีงานนี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่าครับผมก็ตามนี่ครับ นี่ครับผม เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายนี่ครับ บนล่างเด้อครับพี่น้องแม่ใบเห็นว่ากลับตัวไว้น้ำครับ ถ้าแม่ชอบชอบชุดนี้ป่ะแม่ ชุดเลขทูบนี่บ่
ฉันฉันชอบติยายสิมักตัวพี่หลาย
ครับ มักตัวพี่บ่
ก็ แม่น
เลขฝันสาม
เลขธูปเฮาเอายายบ่ได้ถือนำบักเตียแต่ว่าอั่น
ครับผมอืมอ่าแม่ใบเห็นว่านี่ครับ
ว่ามันเคยออก
อ่าสามสองนี่ครับผม
แม่น แต่กี้มันออกที่สามสอง
ครับเนี่ยเอาครับ ขอบคุณแม่ใบเนาะแม่เนาะคิดฮอดคิดถึงแวะมาหาแม่เพิ่นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับพี่น้องเอาครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทุกคนเลยเนาะ
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเงินไหลน่องท่องในเขาทุกท่านพี่น้องพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ